นี้บอลชาทุกคนมาตะลุยร้านเด็ดที่สยามทาคาชิมายะญี่ปุ่นในไอคอนสยามกับแคมเปญ
ห้า
Happy Meal แคมเปญนี้จะมีร้านไหนบ้างต้องไปดูกัน
โอ
ขอเริ่มกันที่ร้านนี้กันก่อนเลยกับร้านอุนางิโทคุร้านเนี้เขาเป็นร้านปลาไหลเก่าแก่ระดับตำนานกว่า
ซึ่ง
100 ปีเมืองฮามามัตสึจากจังหวัดชิซุโอกะและโปรโมชั่นของร้านนี้เมื่อสั่งเมนูข้าวหน้าปลาไหลเนื้อวากิวก็รับไปเลยครับมัทฉะไอศครีม1ถ้วยหรือ
จาก และ โอ
soft drink 1แก้วไปต่อที่ร้านนี้นะครับกับร้านไก่ทอดกาบูริชิเก้นร้านไก่ทอดคาราโอเกะจากเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่นที่ร้านเนี่ยเขามีโปรเมื่อสั่งไก่ทอดไซส์
เก้า แกน ซึ่ง
L 1ที่นะครับก็รับไปเลยไก่เพิ่มอีก1ชิ้นแอบกระซิบนะครับว่าไก่ทอดคาราโอเกะร้านเนี่ยรสชาติคืออร่อยมาก
แอน
จากนั้นมาที่ร้านนี้นะครับกับร้านชินาโนจิเขาจะเป็นร้านอุด้งเจ้าดังแห่งเมืองวาคายามะร้านเนี่ยเขาสั่งสมประสบการณ์ยาวนานมากว่า
จาก จี ซึ่ง
40 ปี ซึ่งร้านเนี่ยเขามีโปรเมื่อสั่งอาหารครบ
ซึ่ง
600 นะครับก็รับไปเลยทงคัตสึหมูทอด1ที่ และใครที่เป็นสายปลาดิบ
และ
lover นะครับเชิญมาทางนี้ต่อเลยร้านที่มีชื่อว่าซูชิคัตสึอย่างตัวปลาดิบอันนี้นะครับเขานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
เก็บ อย่าง
และโปรของร้านนี้เมื่อสั่งเมนูเทนโกะโมริโดก็รับไปเลยหอยนางรมชาเขียวแล้วก็ซุปมิโซะฟรีและร้านเนี้ยคือบอลชอบมากเลยนะครับกับร้านซุกิโมโตะเขามีโปรพิเศษสำหรับเดือนนี้นะครับเมื่อจัดเมนูบูตาด้งจากปกติ
และ ต้อง และ และ
180 นะครับเหลือเพียง